พี่น้องชาวเกษตรกรที่รัก ไร่เพชรตะวันและบริษัทไอราดากรุ๊ป เปิดรับสมัครลูกไร่ ปลูกต้นกระท่อม วันนี้ท่านซื้อต้นกล้าจากบริษัทราคา 100 บาท รับประกันซื้อใบคืนกิโลละ 200 บาท เมื่อท่านปลูกได้อายุ 1 ปีขึ้นไป รับประกันซื้อ 10 ปี และทำสัญญาการซื้อขายไม่ต้องขออนุญาตปลูกได้เลย รัฐบาลประกาศเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศ เราจะเริ่มทำการรับซื้อในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 ที่จะถึงนี้ สถานที่จุดซื้อ บ้านเลขที่ 198 หมู่ที่ 10 บ้านโพนสา ตำบลโพนสา ซอย 5 หมู่ที่ 10 อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวเกษตรกรผู้สนใจพืชเศรษฐกิจยุคใหม่ มาร่วมดูการซื้อใบกระท่อม เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป บริหารงานโดยคุณชานนท์ ฉิมแสง ผู้จัดการศูนย์จังหวัดหนองคาย โทรศัพท์สอบถาม 095 847 3348 และคุณยราพร แซ่ตั้ง หัวหน้าศูนย์อำเภอท่าบ่อ โทรศัพท์ 097 007 4218 ประกันราคา 200 บาทต่อกิโลกรัม ต้นพันธุ์แบบเพาะเมล็ด 100 บาทต่อต้น มีโรงงานแปรรูปผลผลิตที่จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมหาสารคาม และทั่วประเทศกว่า 30 โรงงาน บริษัทได้จดทะเบียนเกษตรพันธสัญญากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริษัทดำเนินการภายใต้กฎหมายจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทและโรงงานแปรรูปสินค้า และต้นพันธุ์ ซึ่งมีมืออาชีพในการเพาะพันธุ์ให้เพื่อส่งเสริมให้กับสมาชิกลูกไร่ดูแลและทำสัญญารับซื้อใบกระท่อมกับบริษัท มีการส่งเสริมการปลูก ให้ความรู้ ประชุมอบรม และมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมออกดูแลให้คำปรึกษาตลอดการปลูกจนถึงระยะเวลาขายใบ บริษัทส่งเสริมการปลูกเพื่อรับซื้อใบแล้วนำมาสกัดเอาสารสำคัญ เพื่อใช้ทางการแพทย์ เครื่องสำอาง อาหารเสริม น้ำดื่มชูกำลัง เป็นต้น สมัครเป็นสมาชิกปลูกต้นกระท่อมได้ ไม่จำกัดจำนวนต้น เพียงแต่มีความต้องการปลูกเพิ่มรายได้ในครอบครัว สนใจติดต่อคุณชานนท์ ฉิมแสง โทรศัพท์ 095 847 3348 ไร่เพชรตะวันและบริษัทไอราดากรุ๊ป เราจะเริ่มทำการรับซื้อในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 ที่จะถึงนี้ สถานที่จุดซื้อ บ้านเลขที่ 198 หมู่ที่ 10 บ้านโพนสา ตำบลโพนสา ซอย 5 อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย